เขาว่ากันว่า เวลาที่คนเรากำลังจะตาย
วันนี้นะคะก็จะพามารีวิวบ้านใหม่
เธอสองคนน่ะ โชคดีนะ ที่ได้บ้านหลังเนี้ย
นี่คุณเพิ่งมาอยู่ใหม่ใช่ไหมครับ เป็นคดีฆาตกรรมเจ้าของบ่อนเมื่อสามปีก่อน
คุณตำรวจเชื่อเรื่องผีไหมคะ
จากที่ฟังคุณเล่ามา ผมว่าคดีนี้มันก็แปลกๆอยู่นะครับ
ไม่อยากอยู่เหรอ แล้วจะไปอยู่ไหน
กูจะบอกอะไรมึงให้นะ โลกเนี้ย ถ้าไม่โกงอ่ะ มึงไม่มีทางชนะหรอกเว้ย
วะ กูก็ไม่คิดว่าบ้านมันจะทำใหม่ด้วยว่ะ แม่ง ทำใหม่ซะกูจำแทบไม่ได้เลย กูว่าอยู่ แม่งคุ้นชิบเป่ง